สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story วันนี้จะมาแนะนำผักที่ปลูกง่ายใช้เวลาน้อยและเก็บกินได้เร็ว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีผักชนิดไหนกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันด้วยผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนจะใช้ระยะเวลาในการปลูกแค่ประมาณ 20 กว่าวันเท่านั้นเอง ก็จะเก็บมากินได้แล้วนะครับ วิธีปลูกเริ่มแรกเราก็อาจจะหาเมล็ดจากซองที่มีขายตามร้านเมล็ดพันธุ์ผักทั่วไปก็ได้นะครับ นำมาหว่านลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ รดน้ำเช้าเย็นตามปกติเลยนะครับ ภายใน 3-5 วัน เราก็จะเห็นต้นผักบุ้งเริ่มทยอยงอกขึ้นมา แล้วพอต้นผักบุ้งเริ่มมีใบ ก็หาปุ๋ยมาใส่บำรุงได้เลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แค่ประมาณ 20 กว่าวัน เราก็จะมีต้นผักบุ้งไว้เก็บกินได้แล้ว แล้วก็จะมีแบบที่ใช้เวลาเร็วกว่านี้อีกนะครับ ก็คือจะใช้เวลาแค่ 5-7 วันสำหรับการปลูกเป็นต้นอ่อนผักบุ้งที่จะเป็นเหมือนต้นเล็กๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ วิธีปลูกเราอาจจะใช้เป็นถาดเพาะได้หลายแบบ สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมได้เลย ใช้เป็นวัสดุเหลือใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นถาดหรือภาชนะสำหรับเพาะต้นอ่อนที่มีรูโดยเฉพาะแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ใช้ดินที่ผสมไว้แล้วใส่ลงไปแล้วเกลี่ยให้เสมอ จากนั้นให้เรานำเมล็ดผักบุ้งไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1คืน หลังจาก1คืนแล้วเมล็ดก็จะพองตัวขึ้นมา เราก็เทน้ำออก แล้วก็นำเมล็ดหว่านลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็หาดินมาโรยปิดกลบเมล็ดลงไปสักหน่อย แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม หาเป็นพวกกระสอบหรือถุงดินมาปิดคลุม แล้วก็ใช้ถาดวางซ้อนทับไว้ ตั้งวางไว้ในร่มนะครับ หลังจากนี้ก็แค่เปิดออกมารดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ปิดคลุมไว้เหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปประมาณ 5 วัน พอวันที่ 6 ถึง 7 ก็เปิดออกให้ต้นรับแสง เราก็จะได้เป็นต้นอ่อนผักบุ้งไว้เก็บกินแบบง่ายๆ โดยใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเองนะครับ สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบทานต้นอ่อนทานตะวัน เราก็สามารถใช้วิธีเดียวกับการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งได้เลยนะครับ มาดูผักกินใบกันบ้างนะครับ ที่ใช้เวลาปลูกน้อยได้กินเร็ว ที่เหมือนจะยากแต่ว่าไม่ได้ยากเลยถ้าเรารู้วิธีนะครับ อย่างเช่นพวกกวางตุ้ง ผักกาดขาว หรือผักกินใบอย่างคะน้านะครับ เริ่มแรกก็คือให้เราไปหาเมล็ดที่เป็นแบบซองมาก่อน เลือกพันธุ์ในแบบที่เราชอบนะครับ ส่วนวิธีปลูกสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน อย่างเช่นเราอาจจะเพาะเมล็ดในถาดหลุมให้งอกเป็นต้นขึ้นมาก่อน ประมาณแบบนี้นะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธีหว่านเมล็ดลงไปในกระถาง เพื่อให้ได้เป็นต้นกล้าผักขึ้นมา แล้วค่อยถอนแยกย้ายไปปลูกก็ทำได้เหมือนกัน แล้วแต่สะดวกนะครับ อย่างต้นกล้าที่เพิ่งจะงอกขึ้นมา ถ้าเราเพาะไว้หลายชนิด ให้ทำสัญลักษณ์หรือเขียนชื่อไว้หน่อยก็จะดี เพราะว่าหน้าตาเขาจะเหมือนเหมือนกันอาจจะแยกยาก บางทีก็อาจจะทำให้งงได้นะครับ จากนั้นหมักหรือผสมดินปลูกไว้ให้พร้อม พอต้นมีสักประมาณ 2-3 ใบเราก็แยกย้ายไปปลูกได้เลย ถ้าย้ายในช่วงเวลาเย็นได้ก็จะดี เพราะว่าต้นจะได้มีเวลาพักตัวในช่วงกลางคืน ถ้าได้น้ำค้างสักหน่อยก็จะทำให้ต้นตั้งตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับให้ต้นได้รับแสงเพิ่มมากขึ้น ต้นที่ตั้งตัวได้ดี ก็จะตั้งยอดขึ้นหาแสงประมาณแบบที่เห็นนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็พยายามรดน้ำอย่าให้ขาด และถ้ามีพวกฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมน 2 in 1 ก็สามารถเริ่มนำมาใช้บำรุงช่วยได้เลย ผสมน้ำฉีดพ่นทางใบในช่วงแสงอ่อนๆตอนเช้านะครับ สลับกับการให้ปุ๋ยคอกก็ได้ ก็คือโรยใส่ลงไปรอบๆโคนต้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำลงไปให้ชุ่ม เราจะปลูกให้ต้นได้รับแสงแบบเต็มวันเลยนะครับ พยายามอย่าให้ต้นขาดหรืออดน้ำ ไม่เช่นนั้นต้นอาจจะเหี่ยวเฉาได้ รดน้ำไว้ให้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่มีแสงแดดจัดนะครับ ก็ให้เลี้ยงดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 1 เดือนหรือเดือนเศษ เราก็จะมีต้นคะน้าอ่อนๆไว้เก็บมากินได้แล้ว อาจจะทยอยปลูกเป็นรุ่น หรือปลูกสลับกันไปกับผักกินใบชนิดอื่นๆก็ได้นะครับ เราจะได้มีผักหลากหลายชนิดไว้เก็บกินไม่เบื่อ อย่างเช่นผักกาดขาว ก็สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูนะครับ วิธีปลูกก็เหมือนกับการปลูกคะน้าเลย เพาะต้นกล้าขึ้นมาก่อน พอต้นเริ่มโตก็แยกปลูก แล้วก็บำรุงดูแลเหมือนกัน ใช้เวลาประมาณ 1 เดือน เราก็จะมีผักกินใบเพิ่มมาอีก1ชนิด ไว้เป็นตัวเลือกในเมนูอาหารแบบง่ายๆแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือต้นผักกวางตุ้งนะครับ เป็นผักอีกหนึ่งชนิดที่ใช้ระยะเวลาปลูกน้อยได้กินเร็วเหมือนกัน วิธีปลูกก็จะเป็นแบบเดียวกันกับพวกผักคะน้าหรือผักกาดขาวเลยนะครับ เริ่มแรกก็เพาะเมล็ดให้ได้เป็นต้นกล้าขึ้นมาก่อน พอต้นเริ่มมีใบก็ย้ายไปปลูก และถ้ามองเห็นว่าต้นตั้งตัวได้ดีแล้ว ก็เริ่มหาปุ๋ยมาโรยใส่บำรุงได้เลย ผักกวางตุ้งค่อนข้างจะมีใบที่บางกว่าผักชนิดอื่นสักหน่อยนะครับ เราต้องคอยดูรดน้ำไว้อย่าให้ต้นขาดน้ำในช่วงแสงแดดจัดนะครับ ต้นจะได้ไม่เหี่ยว สำหรับการดูแลก็ให้เราหมั่นฉีดพ่นพวกสมุนไพรไล่แมลงบ้าง แล้วก็แค่คอยหมั่นตรวจดูพวกหนอนนะครับ ก็คือให้สังเกตว่ามีขี้หนอน หรือว่าใบมีการถูกเจาะเป็นรูหรือเปล่า เราก็อาจจะใช้เป็นวิธีการจับช่วยได้นะครับ การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ปลูกและดูแลแบบนี้ไปนะครับ เผลอแป๊บเดียวประมาณ 1 เดือน เดี๋ยวเราก็จะมีผักไว้กินใบเพิ่มขึ้นมาอีก1ชนิดแล้วนะครับ เปลี่ยนมาดูผักกินลูกที่ปลูกได้กินเร็วอย่างแตงกวากันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแตงกวาเป็นพืชที่ปลูกใช้เวลาแค่1เดือนก็เก็บกินลูกได้แล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ไปหาเมล็ดพันธุ์แตงกวามาก่อนนะครับ จะใช้แบบเป็นซองก็ได้ แล้วก็นำเมล็ดไปเพาะเพื่อให้งอกขึ้นมาเป็นต้นก่อน พอต้นกลางใบออกมาเราก็เริ่มย้ายไปปลูกได้เลย จะปลูกลงดิน ปลูกลงกระถาง หรือปลูกในถุง ก็เลือกเอาตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ ส่วนดินปลูกผมจะใช้เป็นดินถุงที่มีขายแบบทั่วไปเลยนะครับ ขาดอะไรเราก็ผสมเพิ่มได้ ปุ๋ยคอกแบบที่มีขายเป็นถุงก็มีนะครับ นำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก็นำไปใช้ได้แล้ว หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วเราก็ไปหาที่ตั้งวางให้เหมาะๆเลยนะครับ อาจจะใช้เป็นตาข่าย หรือทำเป็นที่ให้ต้นแตงกวาได้มีที่เลื้อยเกาะขึ้นไปได้ก็จะดีนะครับ พยายามปลูกในที่ที่มีแสงส่องถึงแบบเต็มวันนะครับ และพอต้นตั้งตัวได้ดีแล้วเราก็หาปุ๋ยมาใส่บำรุงได้เลย จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ 10 วันต่อครั้งโดยประมาณใส่สลับกันไปนะครับ เดี๋ยวต้นเขาก็จะค่อยๆทยอยออกเป็นดอกและเริ่มติดเป็นลูก จะออกเป็นรุ่นให้เราได้เก็บมากินอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ใช้เวลาแค่เดือนเดียวนับตั้งแต่วันที่เริ่มเพาะเมล็ด เพียงแค่นี้เราก็จะมีแตงกวาไว้เก็บมากินจิ้มกับน้ำพริกแบบง่ายๆได้แล้วนะครับ มาดูผักที่ปลูกได้กินเร็วอีกหนึ่งชนิด กินได้ทั้งต้นและใบก็คือต้นหอมหรือหอมแบ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้วิธีปลูกจากการแบ่งหัวไปปลูก จะทำให้เราได้ผลผลิตเร็วกว่าการเพาะต้นขึ้นมาจากเมล็ดนะครับ เริ่มแรกก็ให้เราไปหาซื้อพันธุ์หอมแบ่งมาก่อนแบบที่เป็นหัวนะครับ แต่ว่าผมจะมีพันธุ์ที่แบ่งเก็บไว้จากการปลูกรุ่นก่อนๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีต้นปลูกติดบ้านไว้ใช้อยู่ตลอด จะนำพันธุ์มาปลูกเป็นตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆ ก็คือ ให้เราเตรียมผสมดินไว้ให้พร้อมก่อนนะครับ จากนั้นก็แค่ดึงหรือตัดหัวหอมแบ่งออกมา แล้วก็ดำหรือกดปลูกลงไปได้เลย ปลูกให้เว้นระยะห่างกันพอประมาณ อย่าลืมเว้นช่องว่างไว้ให้ต้นแตกกอขึ้นมาด้วยนะครับ พอปลูกเสร็จแล้วก็อาจจะหาเป็นพวกเศษฟางหรือเศษหญ้ามาปิดคลุมเพื่อช่วยรักษาความชื้นไว้ แล้วก็หาน้ำมาลดลงไปให้ชุ่ม หลังจากนี้ก็แค่รอนะครับ พอต้นเริ่มแทงยอดออกมาก็ให้นำไปตั้งรับแสง แล้วก็หาพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์มาใส่บำรุงได้เลย หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเพียงแค่1เดือนเท่านั้นเอง เราก็จะมีต้นหอมไว้เก็บมากินได้เองแบบง่ายๆแล้ว เดี๋ยวมาดูผักที่ปลูกได้กินเร็วอีกอย่างนะครับ ก็คือเราจะใช้ในส่วนโคนของต้นผักชีฝรั่งที่มีรากแบบนี้ หลังจากที่เราตัดใบไปใช้แล้ว ให้เรานำส่วนโคนที่มีราก อย่าเอาไปทิ้งนะครับ ให้เรานำส่วนที่เหลือที่มีรากติดอยู่นำมาทิ่มปลูกลงไปในดิน ประมาณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งวางไว้ในที่แสงลำไร แล้วก็นำน้ำมาลดลงไปให้ชุ่ม เดี๋ยวต้นเขาก็จะค่อยๆแตกเป็นยอด แตกใบให้เราเก็บมาใช้ได้อีก เพียงแค่มันหาปุ๋ยมาใส่บำรุงดูแลให้ต้นบ้างก็พอนะครับ ต้นขึ้นช่ายก็ทำแบบในลักษณะเดียวกันได้เลยนะครับ แค่นำโคนมาทิ่มๆทิ้งไว้ในดิน เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแตกเป็นยอดแตกเป็นใบ ให้เราเก็บนำมาใช้ได้แบบง่ายๆแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือพวกผักที่ปลูกง่ายใช้เวลาน้อยและเก็บกินได้เร็ว ถ้าชอบแบบไหนก็ลองนำวิธีไปปรับประยุกต์ใช้ลองปลูกกันดูได้เลยนะครับ